เพราะว่ารูปร่างฝรั่งเขาก็ใหญ่อยู่แล้ว ถ้าคนไทยใหญ่มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าคนไทยก็รูปร่างก็เล็กใช่ไหมคะ ถามว่าฝรั่งใหญ่ไหม ใหญ่ค่ะพี่น้องตามรูปร่างค่ะ ถามว่าน่ากลัวไหมไม่ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวค่ะ ถามว่าฝรั่งเซ็กจัดไหม ไม่ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งชอบโกนค่ะ โกนทุกวันเลยค่ะพี่น้องเวลาอาบน้ำนะคะเนาะ ขนขา ขนจักแร้เนี่ยค่ะนะชอบค่ะพี่น้อง เพราะว่าติดเป็นนิสัยค่ะพี่น้อง เวลาอาบน้ำนี่จะโกนขน สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้เดนมาร์กฝนตกค่ะพี่น้อง อากาศแย่มากค่ะฝนตก ก่อนจะเข้าเรื่องขอดื่มไวน์ก่อนค่ะพี่น้อง มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะพี่น้อง มี เอฟ ซี ถามมาว่า พี่ฝรั่งฝรั่งอ่ะ ของฝรั่งใหญ่หรือของฝรั่งเล็ก ฝรั่งอ่ะ มีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก เหมือนกับคนไทยไหมคะพี่ ยังไงมันก็ใหญ่กว่าของคนไทยค่ะ พี่น้องยังไงก็ใหญ่กว่า เพราะว่าขนาดตัวเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะ ขนาดตัวเขาใหญ่ เพราะว่ามันมันขนาดตัวมันใหญ่อะพี่น้อง พี่น้องคิดเอาอะ เอ้า แล้วพี่ไม่กลัวเหรอ ไม่ค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาปิดบังกันนะคะ ก็คือ ถาม เอฟ ซี ถามมาว่า แล้วพี่ฝรั่งชอบ ฝรั่งชอบเอาไหม ชอบนอนไหม วันละกี่คืนละกี่ครั้ง วันละกี่ครั้ง นอนกี่ครั้ง ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ธรรมดาค่ะพี่น้อง ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่คิดค่ะ อย่าไปคิดเลยค่ะพี่น้อง ไม่ได้มีเหมือน ไม่ได้มีเหมือนที่แบบเขาเล่าขานค่ะพี่น้อง ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะพี่น้อง อันนี้คือมาพูดความจริงเนาะหลายอย่างมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะพี่น้อง ถามว่าสามีฝรั่ง ฝรั่งน่ะ เขาให้โกนขนไหม โกนค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งก็โกนค่ะ เมียฝรั่งชอบโกนขนค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งชอบโกนค่ะ โกนทุกวันเลยค่ะพี่น้องเวลาอาบน้ำนะคะเนาะ ขนขา ขนจักแร้เนี่ยค่ะนะชอบค่ะพี่น้อง เพราะว่าติดเป็นนิสัยค่ะพี่น้อง เวลาอาบน้ำนี่จะโกนขนทันทีค่ะพี่น้อง ถามว่าฝรั่งเขาชอบให้โกนไหม อันนี้ก็ไม่ไม่นะคะไม่ไม่ได้ยินเขาว่าอะไร เพราะว่าติดเป็นนิสัย อันนี้ชอบโกนเองค่ะพี่น้องขนจักแร้ โกนเองค่ะพี่น้องขนจักแร้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงถ้ามันยาวอ่ะมันก็ไม่ มันไม่มัน มันคนไทยแล้วเนาะมันมันก็ไม่แบบ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้แบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่าโกนขนอ่ะโกนค่ะพี่น้อง แล้วโกนเอ่อ ขนน้องเหรอคะโกนไหม โกนค่ะพี่น้อง โกนเหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่ามาพูด ลามกนะคะก็คือเล่าให้ฟังค่ะ ถามว่าโกนไหมก็โกนถามว่าฝรั่งชอบไหมก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแฟนไม่ได้เกี่ยวนะคะไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะมาไล่เราไปโกนโน่นนี่นั่นไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ เขาไม่เกี่ยวเลยว่าสามีฝรั่งชอบให้โกนไหม ไม่นะคะไม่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 เกี่ยวไม่รู้นะคะสามีคนอื่นแต่ แต่ลุงที่บ้านแกไม่มาสนใจหรอกเธอจะโกนไม่โกนก็เรื่องของเธอค่ะ อันนี้คือมาเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละคนไม่รู้ค่ะว่าเป็นยังไง ถามว่าโกนขน อายไหมไม่ไม่ค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝรั่งอ่ะ ส่วนมากเขาจะโกนค่ะพี่น้องเพราะว่าไอ้นี่ก็เห็นเนาะเพราะว่าไปสระว่ายน้ำไปฟิตเนสไปออกกำลังกายก็อาบน้ำก็เห็นเขา น้องสาวเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นป่าดงดิบนะคะก็เป็นเหมือนของพวกเราเหมือนเรานี่แหละค่ะเป็นธรรมดาเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะแบบรกรุงรังเนาะค่ะเนาะเขาก็ชอบสะอาดค่ะพี่น้องมันก็ถ้าเราโกนมันก็พูดตามตรงก็สะอาดสำหรับเราใช่ไหมคะพี่น้อง มันก็มีหลายแบบค่ะมีแว็กบ้างมีโกนบ้างเนาะค่ะเนาะมันก็มีแล้วแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ก็คือเราก็ซื้อเป็นมีดโกน มาถ้าใครมีทุนสูงหน่อยก็ซื้อแบบเป็นเลเซอร์ค่ะพี่น้องไม่อายค่ะพี่น้องอันนี้พูดไม่ต้องอายนะคะคือไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะพี่น้องบอกตรงว่า ถามมาได้เลยค่ะคือไม่ได้อายก็ตอบให้ถามว่าฝรั่ง เออ อันนั้นใหญ่ไหมอันนี้ใหญ่ไหมก็ปกติค่ะพี่น้องเพราะว่ารูปร่างฝรั่งเขาก็ใหญ่อยู่แล้ว ถ้าคนไทยใหญ่มันก็ไม่ใช่เพราะว่าคนไทยก็รูปร่างก็เล็กใช่ไหมคะ ถามว่าฝรั่งใหญ่ไหมใหญ่ค่ะพี่น้องตามรูปร่างค่ะ ถามว่าน่ากลัวไหมไม่ค่ะไม่ได้น่ากลัวค่ะ ถามว่าฝรั่ง เซ็กจัดไหม ไม่ค่ะพี่น้องธรรมดาค่ะ คนไทยเซ็กจัดกว่าค่ะพี่น้อง บอกตรงๆว่า ได้แฟนคนไทย มากกว่าฝรั่งค่ะพี่น้อง ฝรั่งไม่ไม่ไม่มีค่ะพี่น้องสำหรับสำหรับคุณลุงอยู่ที่บ้านครับเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้อง หรือว่าเป็นเพราะว่าเราอายุมากแล้ว ไม่นะคะอายุมากไม่มากก็แต่งงานก็ เนาะค่ะเนาะก็ไม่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 ไอ้นี่นะคะ จิ๊บจิ๊บค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าดื่มไวน์แล้วมาพูดไอ้นี่ก็คือ มาเล่าให้กันฟังเนาะค่ะเนาะว่า ใครคิดจะเดินสายฝอถามว่าน่ากลัวไหมฝรั่งน่ากลัวไหมอันนั้นใหญ่ไหม อวัยวะใหญ่ไหมเพศใหญ่ไหมของฝรั่งไม่ค่ะธรรมดาค่ะแล้วก็เรื่องโกนขนค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะของเมียฝรั่งใครๆก็รู้เนาะเราก็โกนมันก็แล้วแต่คนค่ะบางคนก็ อันนี้ไม่รู้ค่ะเพราะไม่ได้ถามเพื่อนนะคะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ก็คือ สำหรับตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็คือตัวเองนี่ก็คือคิดซะว่า รักษา รักษาอะไรนะ ก็คือความสะอาดสะอ้านของเราเนาะค่ะนะเวลาผู้หญิงเป็น รอบเดือนอะไรอย่างนี้มันก็จะสบายสำหรับผู้หญิงเราใช่ไหมคะพี่น้องอันนี้ค่ะก็คือมาตอบให้แล้วนะคะ โกนค่ะ โกนขนแน่นอนค่ะอันนี้ก็คือโกนนะคะ ทุกคนไหมไม่รู้ค่ะอันนี้ก็คือตอบให้ไม่ได้แต่สำหรับ ที่เห็นมาก็คือฝรั่งเขาก็โกนค่ะพี่น้องเพราะว่าเราไปฟิตเนสอะไรอย่างนี้ ก็คือเห็นตามตาม ตามที่เขาไปเนาะค่ะเนาะตามที่เราไปมาไปฟิตเนสไปออกกำลังกายเงี้ย เวลาเราอาบน้ำกันก็จะเรียงเป็นแถวเราก็มองเห็นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็ยืนใครก็ยืนอาบน้ำเขาเห็นเขาก็เห็นของเราเขาเราก็เห็นของเขามันไม่น่าอายค่ะพี่น้องไม่น่าอาย เป็นเรื่องปกตินะคะมาเล่าให้ฟังค่ะ ไม่ต้องอายค่ะพี่น้อง พูดมาแล้วก็ขำ เออเราก็เขินๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็พูดไปเนาะอันนี้ตอบตรงๆค่ะไม่ต้อง ไม่ต้องอายนะคะถามไม่ต้องอายค่ะพี่น้องโกนเลยค่ะพี่น้องเพื่อ เอ่อสุขลักษณะอนามัยของเรานะคะเนาะ ถามว่าฝรั่ง ใหญ่ไหม แล้วแต่ขนาดไซส์มั้งพี่น้องแต่ไซส์อยู่ที่บ้านนี่ไซส์ลุงนี่ไซส์ธรรมดาค่ะพี่น้อง ไซส์แตงกวาธรรมดาค่ะพี่น้องไม่ได้ไซส์ใหญ่ ถามว่าโกนไหมโกนค่ะพี่น้อง โกนขนน้องสาวไหมโกนค่ะบอกตรงๆเลยว่าโกนค่ะพี่น้อง อันนี้อันนี้แบบไม่อายนะคะคือทุกวันนี้มันก็เปิดโลกกว้างแล้วค่ะเนาะ นั่นแหละโอเคแล้วค่ะพี่น้อง มาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องว่าพูดขำไปตลกไปเนาะค่ะเนาะถามว่าโกนไหมน้องสาวโกนค่ะพี่น้องโกนทุกวันค่ะ นะคะเนาะเวลาอาบน้ำก็คือโกนเลยค่ะพี่น้องโกนน้องสาวไม่ปล่อยให้ยาว รุงรังเนาะค่ะเนาะโอเคแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องใครคิดจะเดินสายผมไม่ต้องกลัวนะคะ ของฝรั่ง ไซส์ไม่ใหญ่ค่ะไซส์ปกติค่ะพี่น้องไม่ต้องกลัวโอเคแล้วค่ะพี่น้องพูดตลกขำๆนะคะเนาะ พี่น้องอย่าคิดอะไรมากนะคะคือไม่ใช่ว่าลามกอะไรคือมาเล่าให้กันฟังแชร์ประสบการณ์ค่ะพี่น้อง โอเคแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย